Hey kids!
สวัสดีค่ะเด็ก
Welcome back to One Way Kids.
ๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ One Way Kids
We have been talking about growing your spirit.
เราได้พูดคุยเกี่ยวกับการเติบโตทางจิตวิญญาณของเราไปแล้ว
To keep your spirit healthy,
เพื่อจะให้จิตวิญญาณของเรานั้นเข้มแข็ง
we need to be close to God.
เราจำเป็นจะต้องใกล้ชิดกับพระเจ้า
We also need to train for godliness.
เราจำเป็นจะต้องฝึกฝนเพื่อพระเจ้าด้วย
Today, we are going to talk about food.
วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องอาหารกันค่ะ
Most of us eat 3 meals a day.
พวกเราส่วนใหญ่กินอาหารทั้งหมด 3 มื้อต่อ 1 วัน
What happens if you miss a meal?
เกิดอะไรขึ้นถ้าน้องๆพลาดมื้ออาหารมื้อนั้นไป
You will be extra hungry by the next meal.
น้องๆจะรู้สึกหิวมากในมื้อถัดไป
One time, I went hiking with my friends.
ครั้งหนึ่งเมื่อฉันเดินป่ากับเพื่อนๆ
We decided to have lunch at the top of the mountain.
เราตัดสินใจทานอาหารกลางวันบนยอดภูเขา
We packed our favorite food in a bag,
เราแพ็คอาหารโปรดของเราลงในถุง
made our way to the top of the mountain.
และเดินขึ้นบนยอดเขากันไป
Just before we got to the top,
ก่อนที่เรานั้นจะไปถึงจุดสุดสูงสุด
we stopped for a little rest.
เราแวะพักกันเล็กน้อย
Suddenly, a monkey grabbed a food.
ทันใดนั้นลิงก็คว้าอาหารของเราไปหมดเลย
We couldn't get it back from him.
เราไม่สามารถเรียกคืนมันจากมันได้
It was hopeless.
มันรู้สึกสิ้นหวังไปหมด
We were all very hungry.
เราทุกคนหิวมาก
We had a walk for a long time,
เราเดินมาเป็นเวลานานแล้วด้วย
but there was no food to buy on the mountain.
แต่บนภูเขาไม่มีอาหารให้เราซื้อเลย
We have to go all the way down first.
เราจะต้องลงไปข้างล่างก่อน
When we got back home, we were starving.
เมื่อเรากลับถึงบ้านเรารู้สึกหิวกระหายมาก
We were so happy to finally eat.
เรามีความสุขมากในที่สุดเราก็ได้กินกัน
Being so hungry reminded us how important food is.
การหิวมากทำให้เรานึกถึงความสำคัญของอาหารขึ้นมา
Just like our stomach gets empty when we don't eat.
เช่นเดียวกับที่ท้องของเราว่างเปล่าเมื่อเราไม่ได้กินข้าว
Our spirits gets empty if we aren't feeding it God's word.
จิตวิญญาณของเราด้วยจะว่างเปล่าถ้าเราไม่ให้อาหารตามพระวจนะคำของพระเจ้า
We might feel like if we just try to be good
เราอาจจะรู้สึกว่าถ้าเราพยายามทำตัวดี
and stay away from sin,
และอยู่ห่างจากความบาป
then we don't need to read the Bible.
จากนั้นเราไม่จำเป็นต้องอ่านพระคัมภีร์
But that is like trying to live without eating.
แต่นั่นก็เหมือนกับการพยายามอยู่โดยไม่กินอาหารเลย
We need to take time to feed our spirit.
เราต้องใช้เวลาเพื่อเลี้ยงจิตวิญญาณของเรา
When Jesus was a child,
เหมือนกับพระเยซูคริสต์ยังเป็นเด็ก
he also knew how important it was to feed his spirit.
พระองค์รู้ว่าการเลี้ยงจิตวิญญาณของพระองค์นั้นสำคัญเพียงใด
Every year, Jesus' parents went to Jerusalem.
ทุกปีพ่อแม่ของพระเยซูจะไปยังเมืองเยรูซาเล็ม
They went to celebrate a holiday called Passover.
พวกเขาไปเฉลิมฉลองวันหยุดที่เรียกว่าปัสกา
They went there with their friends and family.
พวกเขาไปที่นั่นกับเพื่อนๆและครอบครัวของเขา
When Jesus was 12 years old,
เมื่อพระเยซูอายุ 12 ปี
he got to go with them.
พระองค์ก็ไปกับเขาด้วย
Jerusalem was very crowded when they arrived.
ที่เยรูซาเล็มแออัดมากเมื่อพวกเขามาถึง
Everyone had come to celebrate the Passover.
ทุกคนได้มาเพื่อเฉลิมฉลองเทศกาลปัสกา
After the big celebration was over,
หลังจากที่งานเฉลิมฉลองจบลง
Mary and Joseph left with a huge crowd.
มารีและโยเซฟก็จากไปพร้อมกับฝูงชนจำนวนมาก
They thought Jesus was with them.
พวกเขาคิดว่าพระเยซูอยู่กับพวกเขาด้วย
But Jesus actually stayed behind.
แต่พระเยซูคริสต์ก็ไม่ได้อยู่กับเขา
Jesus decided to go to the temple to spend time with God.
พระเยซูตัดสินใจไปพระวิหารเพื่อใช้เวลากับพระเจ้า
At first, Mary and Joseph didn't notice
ตอนแรกมารีและโยเซฟไม่ได้สังเกต
because they thought he was with the rest of the large crowd.
เพราะพวกเขาคิดว่าพระองค์คงอยู่ในกลุ่มฝูงชนที่เดินกลับด้วยกัน
But when night came,
แต่เมื่อถึงเวลากลางคืน
they couldn't find Jesus.
พวกเขาไม่พบพระเยซู
They asked everyone, but nobody had seen him.
พวกเขาถามทุกคนแต่ไม่มีใครเห็นเลย
They were so worried.
พวกเขากังวลเป็นอย่างมาก
They searched for him for 3 days.
และได้ตามหาพระองค์เป็นเวลา3 วัน
Finally, they found Jesus back in the temple.
ในที่สุดพวกเขาก็พบพระเยซูอยู่ในพระวิหาร
He was listening and talking to the priests and teachers of God's law.
พระองค์กำลังฟังและพูดคุยกับปุโรหิตและอาจารย์ที่สอนบทบัญญัติของพระเจ้า
They couldn't believe how wise Jesus' answers were.
พวกเขาไม่อยากเชื่อเลยว่าคำตอบของพระเยซูฉลาดเพียงใด
Mary and Joseph asked Jesus, Why did you leave us?
มารีและโยเซฟถามพระเยซูว่าทำไมเจ้าถึงได้ทิ้งเราไป
We have been looking for you for 3 days.
เราได้ตามหาเจ้ามาแล้ว3 วัน
Jesus answered them, Why did you need to look for me?
พระเยซูตรัสตอบว่าทำไมเจ้าต้องตามหาเราด้วย
Didn't you know I would be here in the temple,
เจ้าไม่รู้หรือว่าเราจำเป็นที่จะอยู่ในพระวิหารนี้
where I could worship my Father and be about his business?
เราจะได้นมัสการพระบิดาและทำการงานของพระองค์ได้ที่นี่
Mary and Joseph were happy to have Jesus back.
มารีและโยเซฟดีใจที่ได้พบพระเยซูกลับมา
They thought about what Jesus said.
พวกเขานึกถึงสิ่งที่พระเยซูได้ตรัส
Even though Jesus was a child,
แม้พระเยซูยังเป็นเด็กอยู่
he made the wise choice to seek God
พระองค์เลือกอย่างชาญฉลาดเพื่อแสวงหาพระเจ้า
and spend time with him above everything else.
และใช้เวลากับพระองค์เหนือสิ่งอื่นใด
The Bible says that Jesus went home
พระคัมภีร์กล่าวว่าพระเยซูก็กลับบ้าน
and he obeyed his parents in everything he did.
และเขาเชื่อฟังพ่อแม่ของเขาในทุกสิ่งที่เขาทำ
He grew taller and taller,
เขาโตสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆและเขาก็เจริญด้วยปัญญา
but he also grew in wisdom and was blessed by God and people.
และได้รับพระพรจากพระเจ้าและผู้คน
Jesus went to the temple to feed his spirit
พระเยซูคริสต์ไปที่พระวิหารเพื่อเลี้ยงจิตวิญญาณ
and to spend with wise people learning about God.
และใช้เวลาร่วมกับคนรอบรู้เรียนรู้เกี่ยวกับพระเจ้า
He knew how important God's word was.
พระองค์รู้สึกสิ่งสำคัญก็คือพระคำของพระเจ้า
But how do we get God's word into our spirit?
แต่เราจะนำพระวจนะคำของพระเจ้าเข้ามาในจิตวิญญาณของเราได้อย่างไร
Do we have to eat the Bible?
เราต้องกินพระคัมภีร์หรือ
No, we can feed our spirit by memorizing Bible verses.
ไม่ เราไม่ได้เลี้ยงจิตวิญญาณของเราโดยการท่องจำข้อพระคัมภีร์
Singing songs about God,
ร้องเพลงเกี่ยวกับพระเจ้า
and reading the Bible.
และอ่านพระคัมภีร์
But we shouldn't only read the Bible.
แต่เราไม่ควรอ่านเฉพาะแค่พระคัมภีร์เท่านั้น
We have to do what it says.
เราต้องทำในสิ่งที่พระคัมภีร์พูดด้วย
Jesus talks about this in our verse for today.
พระเยซูคริสต์พูดถึงเรื่องนี้ในข้อนี้ของเราสำหรับวันนี้ว่า
Matthew 4, verse 4.
แมทธิวบทที่ 4 และก็ข้อที่ 4
But Jesus told him, "People do not live by bread alone, but by every word that comes from the mouth of God."
แต่พระเยซูคริสต์บอกเขาว่ามนุษย์จะบำรุงชีวิตด้วยอาหารสิ่งเดียวก็หาไม่ได้ แต่บำรุงด้วยพระวจนะคำทุกคำซึ่งออกมาจากพระโอษฐ์ของพระเจ้า
Let's say it one more time.
มาพูดอีกครั้งค่ะ
Matthew 4, verse 4.
แมทธิวบทที่ 4 ข้อที่ 4
But Jesus told him, "People do not live by bread alone, but by every word that comes from the mouth of God."
แต่พระเยซูบอกเราเขาว่ามนุษย์จะบำรุงชีวิตด้วยอาหารสิ่งเดียวหาไม่ได้ แต่บำรุงด้วยพระวจนะคำทุกคำซึ่งออกมาจากพระโอษฐ์ของพระเจ้า
Just like we need food in our tummy,
เช่นเดียวกับที่เรานั้นต้องการอาหารในท้องของเรา
we need God's Word every day to stay filled up.
เราต้องการพระคำของพระเจ้าทุกๆวันเพื่อเติมเต็ม
Hi, my name is Ishi. I like to watch cartoons in YouTube. One day, I watched the story of Lazarus in Superbook with my brothers and sisters. Then one night, I shared that story to my mommy and daddy. My mom was surprised when I knew about Lazarus and how Jesus raised him from the dead. It was an amazing story.
Our key for today is this.
กุญแจสำคัญของเราสำหรับวันนี้ก็คือ
Eat God's Word every day.
กินพระวจนะคำของพระเจ้าทุกวัน
Say it with me.
พูดกับฉันอีกทีค่ะ
Eat God's Word every day.
กินพระวจนะคำของพระเจ้าทุกวัน
When we ignore God's Word,
เมื่อเราเพิกเฉยต่อพระคำของพระเจ้า
we can get so hungry.
เรารู้สึกหิวกระหายมาก
The Bible is a book that gives life.
พระคัมภีร์เปรียบเสมือนหนังสือที่มีชีวิต
Reading the Bible is like a feast for your spirit.
อ่านพระคัมภีร์เป็นเหมือนงานฉลองสำหรับจิตวิญญาณของน้องๆเอง
Today, it is very easy to find the Bible.
วันนี้เป็นเรื่องง่ายมากที่เราจะค้นหาพระคัมภีร์
We can find Bibles to take home from our church.
เราสามารถค้นหาพระคัมภีร์เพื่อนำกลับบ้านจากคริสตจักรของเรา
Or we can just download the Bible app in our phone.
หรือเราสามารถดาวน์โหลดแอปพระคัมภีร์บนมือถือของเราเลย
There is even a special Bible app for kids.
ยังมีแอปพระคัมภีร์พิเศษสำหรับเด็กๆด้วยเช่นกันนะคะ
Now we can read the Bible and learn about God anywhere we are.
ตอนนี้เราสามารถอ่านพระคัมภีร์และเรียนรู้เกี่ยวกับพระเจ้าได้ทุกที่ทุกเวลา
The Bible is full of exciting stories,
พระคัมภีร์เต็มไปด้วยเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นมาก
interesting characters,
ตัวละครที่น่าสนใจอย่างมาก
and amazing promises of God.
และคำสัญญาที่พระเจ้านั้นให้นั้นอัศจรรย์จริงๆ
If you have never read it before,
หากน้องๆยังไม่เคยอ่านมันมาก่อน
you can start today.
น้องๆสามารถเริ่มได้เลยวันนี้นะคะ
Let's pray.
มาอธิษฐานกันค่ะ
Dear Jesus,
พระเยซูคริสต์
thank you for the Bible.
ขอบคุณสำหรับพระคัมภีร์ของพระองค์
Thank you that it is like a food for our spirit.
ขอบคุณที่เป็นเหมือนอาหารสำหรับจิตวิญญาณของเรา
That when we eat your word every day,
เมื่อเรากินพระวจนะคำของพระองค์ทุกๆวัน
our spirit stays healthy.
จิตวิญญาณของเรานั้นจะมีสุขภาพที่แข็งแรง
Help us to remember how important it is.
ช่วยให้เราจำว่าสิ่งสำคัญนั้นคืออะไร
And never ignore your word.
และอย่าเพิกเฉยพระวจนะคำของพระองค์
In Jesus' name,
ในพระนามพระเยซูคริสต์
Amen.
อาเมน
Let's go to our ABCs.
ไปที่ ABC ของเรากันเถอะค่ะ
We just listened to an amazing message from the Bible.
เราเพิ่งฟังเรื่องราวที่สุดยอดจากพระคัมภีร์
You may have never asked Jesus into your heart before.
หนูอาจไม่เคยขอให้พระเยซูเข้ามาในใจ
Right now, I'm going to tell you how you can do that.
ตอนนี้พี่จะบอกหนูว่าตอนนี้หนูสามารถทำได้
Just remember your ABCs.
หนูจำแค่ A B และก็ C
A. Admit.
A คือ admit ยอมรับ
Admit that you have done wrong
ยอมรับว่าเราเคยทำผิด
and ask God to forgive you for disobeying Him.
และขอพระเจ้าอภัยให้หนูที่หนูเคยไม่เชื่อฟังพระองค์
B. Believe.
และก็ B คือความเชื่อ
Believe God sent Jesus to take the punishment for your sin.
เชื่อว่าพระเจ้าส่งพระเยซูลงมารับโทษบาปแทนหนู
Trust that you're forgiven because Jesus made you right with God.
วางใจว่าหนูได้รับการอภัยบาปเพราะพระเยซูทำให้หนูเป็นคนชอบธรรมต่อพระเจ้า
C. Choose.
และ C คือ choose การตัดสินใจ
Choose to spend your whole life depending on God's power.
เลือกที่จะมอบชีวิตของหนูพึ่งพาในฤทธิอำนาจของพระเยซูคริสต์
He will help you to say no to sin
พระเยซูจะช่วยให้หนูไม่ทำบาปอีกต่อไป
and help you live and love like Jesus.
และช่วยให้หนูมีชีวิตและมีความรักเหมือนอย่างพระเยซูคริสต์
Now, you can tell others that God is your leader
จากนี้ไปหนูสามารถบอกผู้อื่นได้ว่าพระเจ้าเป็นผู้นำในชีวิตของหนู
and your best friend.
และเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของหนู
Did you make this choice today?
ถ้าวันนี้หนูได้เลือกและตัดสินใจตามที่พี่บอกแล้ว
Be sure to tell us about it.
อย่าลืมบอกพี่ด้วยนะคะ
Goodbye for now.
ลาก่อนค่ะตอนนี้